โอเค เป็นไงฮะ เรียบร้อยฮะ ง่ายดายเลยฮะ เป็น Inquisitor เรียบร้อยแล้วโคตรเท่เลยนะฮะ สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปเปลี่ยนเป็น Inquisitor นะครับ ใครที่เคยเปลี่ยนชูร่าแล้วมันเป็นอาชีพที่เปลี่ยนอาชีพได้ง่ายนะ ตอนเป็นชูร่า Inquisitor ก็เช่นเดียวกันนะครับ ไปครับ ตามมาครับ ง่ายมาก ไม่ยากเลย เราก็มาที่พอนเทล่าใช่ไหม เสร็จแล้วไปตรงกลางเลยครับ ไปโรงแรมนะฮะ กลางพอนเทล่าได้เลยนะฮะ ตามผมมา นี่เลยฮะ พอถึงตรงกลางเสร็จเลี้ยวซ้ายนะฮะ โรงแรมตรงนี้นะครับ ตรงกลางก็เลี้ยวซ้ายนะ แล้วเข้าไปเลยนะฮะ ฮะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ อัพ skill ให้ครบด้วยนะฮะ ให้พร้อมเป็น0นะ เสร็จแล้วคุยกับคนนี้ครับ นี่ฮะ ปึ๊บ คุยเลยฮะ จองห้อง ลองดูรอบๆเสร็จแล้วเดินขึ้นชั้น2ครับ เดินไปเลยนะครับ เดินผ่านห้องนี้ไปเลยนะ เสร็จแล้วมันจะมีdialogue คำพูดขึ้นมานะครับ กด next ครับ หยุดและออกมาได้แล้ว ถามเกี่ยวกับ Inquisitor นะฮะ สนใจสิ กด Enter ไปครับ ไป Enter ไป เสร็จแล้วเขาจะให้เราไปหาคนที่ชื่ออีธานนะฮะ โอเค ก็ไปทางขวาพอนเทล่าครับ เหมือนตอนที่เราเปลี่ยนอาชีพม้องอะครับ โอเค ออกเมืองทางขวาพอนนะครับ ไปแบบที่เราเคยเปลี่ยน ม้องนะครับ เสร็จแล้วขึ้นบนนะ มุมบนขวาเลยนะครับ teleport ไปเลย ไหนล่ะ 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 แม่นๆหน่อย โอเค ตรงนี้น่าจะพอได้อยู่นะ โอเค เสร็จแล้วจะเห็นจุดเหลืองๆขวาบนใช่ไหมนี่นะครับ ไปเลยนะครับ ไปตรงนี้ได้เลยนะ เทเลไปเลยนะครับ โอเค snap ไป เอาละแล้วก็คุยกับคนนี้นะครับ ชื่ออีธานะฮะ อ่านถูกปะเนี่ยนะ โอเค next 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 ท่านใช่หรือเปล่า กด enter ไปเรื่อยๆนะครับ Inquisitor คืออะไร ข้าจะทอดทิ้งพระเจ้าไปแล้วนะฮะอันนี้ตอบข้าจะทอดทิ้งพระเจ้าไปแล้วนะครับ เพื่อจะแกร่งขึ้น เตอร์ไปทำไมท่านถึงเลือกข้า ข้าสามารถทำอะไรได้บ้าง เสร็จแล้วอันนี้เลือกอันที่2นะครับข้าจะกลับไปหาเทพโอดินนะครับนะฮะ อันนี้อย่าลืมเลือกอันที่2นะครับข้าจะกลับไปหาเทพโอดิน Enter ไป โอเคเสร็จแล้วเราก็เข้าไปแมปทางขวาเลยนะครับ เสร็จแล้ว snap ไปเรื่อยๆเลยครับนะ ลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็มาทางซ้ายตรงนี้นะ โอเค นี่พอมาตรงนี้เสร็จเฮ้ยตกใจหมด <laughs> เย็นเบ็ด <laughs> อย่าลืมนะครับสร้างปาร์ตี้ด้วยนะครับสร้างปาร์ตี้ด้วยนะสร้างปาร์ตี้ด้วยเหมือนกับเราลงดันอะนะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็คุยนะครับคุยกับคนนี้นะครับเหมือนเดิม ชื่ออีธานใช่ไหมปึ๊บ next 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 นะครับแล้วก็ลงทะเบียนก่อนนะครับ ลงทะเบียนเข้าสู่อะไรเนี่ย โอเคจากนั้นรอโอเคเข้าได้แล้วแล้วคุยอีกทีหนึ่งครับ เข้าไปเลยนะครับ เข้าสู่ การทำ quest เสร็จแล้วก็คุยกับเขานะครับแล้วเขาจะสั่งเรานะครับว่าให้เราแบบไปตามจุดต่างๆจะมี4มุมนะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยอะไรเนี่ยเนสนะครับอยู่ซ้ายบนนะฮะ แล้วก็ east เนี่ยอยู่ขวาบน ซิกเซเกลถูกหรือเปล่าไม่รู้นะไอตัวเนี้ยนะอยู่ขวาล่างแล้วก็ Y เนี่ยอยู่ซ้ายล่างนะครับ นี่อันนี้เขาก็บอกให้เราเนี่ยไปตามนี้ เนส east ซีเกลแล้วก็ Y ก็คือซ้ายขวาขวาล่างแล้วก็ซ้ายล่างนะครับแต่ละรอบบางทีก็ไม่เหมือนกันนะ โอเคไป ติ้งไป นี่ฮะมันจะเป็นแท่งแท่นประมาณนี้นะครับนะแท่งอักขระแห่งเวทมนต์อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คุยไปครับตามลำดับเลยปึ๊บ ไอโปรเสร็จ ต่อฮะ นี่ east นะครับ select east คุยไป แล้วก็นี่ เกลนะครับ แล้วก็ซ้ายล่าง มาคุยนี้เสร็จเดี๋ยวมันจะให้เราว้าไป อีกแมปหนึ่งนะ เมื่อทำถูกต้องนะครับ โอเคเมื่อถูกแล้วก็จะ ให้เราเข้าไปอีกที่หนึ่งครับเข้าไปเลยนะฮะ แล้วก็สู้กับบัฟโฟเมตแบบกากๆนะ โอเค เอ๊ะมันก็ไม่กากนะหลายล้านอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไม่รู้เลือดเท่าไหร่นะแล้วก็คุยกับคนนี้นะครับเหมือนเดิม แล้วก็กดกลับไปนะครับเราก็จะวาร์ปออกไปเมืองที่ด้านนอก แมป โอเคเสร็จแล้วนะครับกดทำลาย dungeon นะครับ แล้วก็คุยใหม่คือทำอย่างเงี้ยเหมือนเดิมอีก2รอบครับ คุยกับคนเดิมนะครับ next อีกครั้งงั้นเหรอ ครั้งที่2ก็ลงทะเบียนเหมือนเดิมครับ แล้วก็รอเสร็จแล้วก็กดคุยแล้วกดเข้าไปเหมือนเดิมเลยครับนะเข้าสู่ ไอตัว แมปด้านในนะครับ แล้วก็คุยนะครับคราวนี้ดูว่าต้องดูนะครับบางทีแต่ละครั้งก็ไม่เหมือนกันนะ อันนี้ให้ single y อะไรอะ net แล้วก็ east นะครับไอ้ single ก็คือขวาล่างนะครับ y นี่ก็ซ้ายล่างใช่ไหมแล้วก็ net net n อะตัว n นะครับอยู่ซ้ายบนแล้วก็ east ขวาบนนะครับเนี่ยเห็นไหมแต่ละรอบไม่เหมือนกันนะครับให้จำตำแหน่งไว้ด้วยนะครับนะ ไป ลงมาที่ขวาล่างก่อนนะ ซิงเกิล เสร็จแล้วก็ y เสร็จแล้ว net แล้วก็ขวาก็คือ east เห็นไหมมาถูกต้องมันก็จะให้มีกด next นะครับแล้วก็ไปอีกแมปหนึ่งที่มีเจ้าบาโฟนั่นแหละ นะฮะ โอเคสู้ ประมาณ5ล้านเลยไหมเลือดอะนะ เพราะว่าผม แรมเพจทีละ2ล้าน2ทีใช่ไหมแล้วก็อีกทีนึงก็เลือดมันเหลือน้อยละ โอเคคุยเหมือนเดิมครับกลับไปข้างนอกเหมือนเดิม แล้วก็กด ทำลายดันเจียนด้วยนะฮะ แล้วก็คุยใหม่อีกรอบหนึ่งครับ อีกครั้งอย่างนั้นน่ะเหรอ แล้วก็เลือกว่าอันนี้ครั้งสุดท้ายแล้วหรือเปล่า นะฮะ Enter ไปครับ แล้วก็ลงทะเบียนใหม่อีกทีนึงครับครั้งที่3นะฮะว่าง่ายคือทำ3ครั้งครับ นะฮะ เข้าไปฮะ เข้าสู่โอเค เดินครับคุย นี้ให้ไปซิงเกล Y เนี่ยแล้วก็ is เหมือนครั้งเมื่อกี้เลยนะครับนะ ขวาล่าง ซ้ายล่าง ซ้ายบนแล้วก็ is เนี่ยก็จำได้ ถ่ายรูปไว้ก็ได้นะครับนะถ้าเกิดเผื่อลืมนะแล้วก็ไปดูที่ไอ้ตรงอักขระนะครับว่ามันชื่อตรงตามนี้ไหมนะครับถ้าเกิดเผื่อใครลืมนะ เพราะแต่ละรอบมันไม่เหมือนกันนะ อันนี้ผมเปลี่ยนตัวที่2ละไป <coughs> เกล ปึ๊บ Y นี่แล้วก็ is นะ โอเค next เข้าไปเลย เดิมฮะ เรียบร้อยค่าบาโฟเมต ปึ๊บกลับออกไปเหมือนเดิม กดทำลายดันเจียน3 ครั้งแล้วนะครับเสร็จแล้วก็คุยเหมือนเดิมครับกับอีธานปึ๊บ next อีก next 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 โอเค คุยอีกรอบฮะ โอเคเป็นไงฮะเรียบร้อยฮะง่ายดายเลยฮะ เป็น Inquisitor เรียบร้อยแล้วโคตรเท่เลยนะฮะตอนแรกก็มองว่าชุดมันลุ่มล่ามแต่พอเวลาเปลี่ยนจริงๆแล้วผมว่ามันก็เท่ทีเหมือนกันนะ ยิ่งมาใส่นี่ขอนี้นี่นะขอจะกิจกรรมนะครับ เป็นไงมันก็เท่ดีเหมือนกันนะเนี่ยตกใจอีกแล้วยังไม่เปลี่ยนอีกนะลูกพี่ฮะโอเคครับก็มีประมาณนี้ครับเปลี่ยน Inquisitor ง่ายดายเลยนะครับนะ เป็นอาชีพที่เปลี่ยนง่ายตั้งแต่ตอนเปลี่ยนคลาส3นะครับไม่ต้องไปซื้อใบเปลี่ยนอาชีพไม่ต้องมาต่อคิวต่ออะไรเลยนะฮะก็สามารถเปลี่ยนอาชีพกันได้ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องสายมันก็จะมี2สายใช่ไหมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีกันแล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์นะครับหรือใครยังไม่กด Subscribe ครับฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากเข้ามาพูดคุยนะครับใน live stream ก็เข้ามาพูดคุยกันได้ครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับผม
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting